จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความท่านผู้ชมว่ากองทัพอากาศเนี่ยได้จัดซื้อเครื่องบินโจมตีแบบเบาเนี่ยรุ่น AT หก นะครับจากประเทศอเมริกาเนี่ยจำนวนทั้งหมด แปด เครื่องด้วยกัน ล่าสุดในกองทัพอากาศยอมรับว่าเป็นการจัดหาเครื่องบินโจมตีแบบเบา AT หก จำนวน แปด เครื่องพร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกอบรมนะท่านผู้ชมนะและก็อุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นเพื่อทดแทนเครื่องบินแบบ แอล สามสิบเก้า ซึ่งมีอายุการใช้งานเนี่ยนานกว่า ยี่สิบห้า ปีและได้ปลดประจำการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็จะเป็นการรองรับภารกิจโจมตีทางอากาศการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบรวมถึงการบูรณาการความช่วยเหลือในการสนับสนุนป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติร่วมกับหน่วยงานอื่นวงเงินงบประมาณเนี่ย สี่พันห้าร้อย ล้านบาทท่านผู้ชมนะฮะคิดคร่าวๆก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน ยู เอส ท่านผู้ชมทั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่างบประมาณเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความผันผวนตามอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะนะฮะของเงินในช่วงเวลานั้นก็อ้างอิงตามวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นเงินประมาณสัก สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทก็ซึ่งเป็นโครงการผูกพันนะงบประมาณ ห้า ปี ระหว่างปี หกสี่ ถึงปี หกแปด ท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าข้อพิจารณาเนี่ยนะครับสำคัญที่ประกอบไปด้วยความประหยัดในการส่งกำลังและซ่อมบำรุงจากการใช้อะไหล่ร่วมกันได้กับอากาศยานที่มีอยู่ก่อนแล้วระยะเวลาในการฝึกที่ลดลงเนื่องจากเป็นอากาศยานในตระกูลเดียวกับที่ใช้ฝึกแต่เพิ่มขีดความสามารถให้สูงขึ้นและมีความเหมาะสมปฏิบัติภารกิจบริเวณแนวชายแดนท่านผู้ชมนะในการลาดตระเวนติดอาวุธเป็นต้นสรรพคุณท่านผู้ชมผมจะบอกให้ฟังว่ากองทัพอากาศเขาชี้แจงอย่างนี้ว่าซื้อมาทำอะไรบ้างเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยบินเพื่อลาดตระเวนตรวจการตรวจการความมั่นคงไฟป่ากลุ่มลำเลียงยาเสพติดข้ามชาติหรือจะเป็นชนกลุ่มน้อยประโยชน์ที่สองเขาบอกว่าส่งเสริมอุตสาหกรรมการบินในประเทศเช่นใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตเองจ้างประกอบภายในประเทศ สาม ได้รับกรรมสิทธิ์ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการบินสำหรับการพัฒนาที่ต่อยอดได้เอง สี่เนี่ยเขาบอกมันสามารถลดผลกระทบจากมลภาวะเสียงทางการบินได้ด้วย อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะท่านผู้ชมนะมันมีใบพัดหรือยังแบบแววอย่างนี้ป่ะไม่รู้นะล่าสุดนี่โฆษกกองทัพอากาศเขาชี้แจงรายละเอียดกรณีการจัดซื้อเครื่องบินโจมตีแบบเบาเนี่ยรุ่น AT หก เนี่ยจากอเมริกาจำนวนทั้งแปดลำเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายืนยันนะว่าการดำเนินโครงการจัดหาเครื่องบินโจมตีแบบเบาในครั้งนี้เป็นไปตามเพื่อดำรงขีดความสามารถของกองทัพอากาศในการปกป้องอธิปไตยของชาติการจัดหาเป็นไปด้วยความโปร่งใสคำนึงถึงความคุ้มค่าและประโยชน์อันสูงสุดเขาบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมจบข่าวไปเรื่องนี้นะฮะแต่ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะงงว่าซื้อมาทำไมอ่ะแล้วเราไปรบกับใครแล้วที่เรามีอยู่เนี่ยมันลาดตระเวนนี่ขนาดเมื่อก่อนลาดตระเวนนะที่บินอยู่เนี่ยลาดตระเวนตลอดเลยนะก็ยังมีชนกลุ่มน้อยเอยยาเสพติดเอยหลุดลอดเข้ามามันคุ้มกันไหม มันคุ้มกันหรือเปล่าผมยังงงนะแล้วก็บอกว่าส่งเสริมอุตสาหกรรมการบินในประเทศใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตเองทำไมไปผลิตขายด้วยล่ะเขาบอกว่าจ้างประกอบภายในประเทศก็ได้นะแล้วทำไมไปประกอบเองล่ะอันนี้คือสงสัยไงคือศักยภาพเรามีถึงขนาดนั้นหรือเปล่าถ้ามีก็ทำเองผมว่าจบนะแล้วเครื่องบินเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูนะมันเป็นแบบเครื่องบินใบพัดหน้าผมว่ามันรุ่นเก่าหรือเปล่าหรือมันรุ่นใหม่ก็ไม่รู้นะแต่โลกเราณขณะนี้เนี่ยเขาไปไหนถึงไหนแล้วเขาใช้ F เอฟ สิบหก เนี่ยบินตรวจการแล้วเขาใช้เครื่องบิน stealth เนี่ยบินล่องหนนู่นนี่นั่นไปแล้วเขาพูดถึงจรวดโทมาฮอคที่มันยิงข้ามทวีปเนี่ยด้วยความเร็ว supersonic ความเร็วเสียงอะแต่บ้านเรายังคำหาเครื่องบินแบบโจมตีแบบเบาอยู่เลยนะไฟป่าก็ยังเห็นไหม้อยู่ตลอดอะ ถามว่าเอามาเนี่ยมันแก้ไขตรงจุดอะไรบ้างไหมเอาเงินที่จะซื้อเครื่องบินเครื่องนี้เนี่ยเจียดไปสักหน่อยได้ไหมไปสมทบทุนในการวิจัยไอ้อะไรนะวัคซีน เนสแวค อะที่แบบฉีดจมูกอะไปช่วยเขาหน่อยได้ไหมเจียดไปสักหน่อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบล้านเองจิ๊บจิ๊บเครื่องบินลำหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ตรงนี้เนี่ยมันจิ๊บจิ๊บราคามันพอไปกันได้ช่วยเขาหน่อยไม่ได้หรอถือว่าช่วยคนไทยไม่ได้หรอเรื่องแบบนี้คิดไม่ได้เอกสารเนี่ยนะต้องรองบประมาณเนี่ยนะปีนี้หมดแล้วต้องไปรอปีหน้าแต่ที่ซื้ออย่างเงี้ยโคตรไวเลยท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันซื้อเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์เนี่ยมันจะไวมากๆท่านผู้ชมลองไปคิดดูแล้วกันคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะนะว่าถูกใจไหมซื้อเครื่องบินรบอย่างนี้ชอบไหมหรือจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่มันได้ประโยชน์มากกว่านี้เอาละถึงจะบอกว่าเป็นเงินกองทัพก็เถอะ กองทัพก็กองทัพเพื่อประชาชนหรือเปล่าผมถามแค่นี้แหละขอบคุณครับ